สองบาทสามบาท
โอ้โฮ
ซึ่งฟังดูเหมือนนิดนึงนะ
อา
แต่คำนวณเป็นจำนวนลิตรที่ใช้ต่อปี
ในแต่อืม
นะครับหลายหมื่นล้านมาก
อืม
นะครับ
อืม
อันนั้นสูงกว่าที่ควรจะเป็นใครกำกับครับต้องไปว่าคนกำกับ
อืม
อืม พลังงานคณะกรรมการ
ทำไมต้องเอาเงินไปอุดหนุนไหมไม่ต้องเลยครับถ้าคุณทำ
เออ
benchmark ให้ดีเมื่อก่อนเนี่ยเรามีโรงกลั่นที่เป็นรัฐวิสาหกิจ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไทยออยล์บางจาก
ใช่
ตอนนั้นกำไรของโรงกลั่นนิดเดียวครับแค่จ่ายโบนัสพนักงานได้พอแล้ว แต่ทำไมบริษัทพลังงานกำไรกำไรสามแสนล้านครับ
เออ
อืม
ซึ่งเดิมดั้งเดิมเลยเขากำไรอยู่ประมาณ สามสี่ หมื่น
ครับ
ซึ่งเท่แล้วนะ
เทะแล้วครับ ใช่ครับ
สามสี่หมื่นนี่เท่มากแล้วนะฮะ
อืม
ขายหุ้นอัตราการซื้อหุ้นก็ก็โอเคแล้วนะทำไมตอนนี้สามแสนฮะ
อืมๆ
อืม
ง่ายๆเลยนะ
ค่ะ
โรงกลั่นน้ำมัน กำไรโรงกลั่น นะครับสูงกว่า ค่าเฉลี่ยของ ทั้งโซนนี้เลย
อืม
ปกติ ที่โรงกลั่นเนี่ยถ้ากำไรประมาณ ห้าสิบตังค์ ถึงแปดสิบตังค์ต่อลิตร ผมจะสร้างโรงกลั่นใหม่วันนี้นะ แบงค์รีบมาปล่อยกู้เลยฮะ
อืม
อืม
เพราะมันเยอะพอแล้ว
อือฮึ
อืม
เรารู้ไหมครับวันนี้
เท่าไรคะ
มันเท่าไหร่ครับ
เท่าไรคะ?
สองบาทสามบาท
โอ้โฮ
ซึ่งฟังดูเหมือนนิดนึงนะแต่คำนวณเป็นจำนวนลิตรที่ใช้
อา
ในแต่อืม
ต่อปี นะครับหลายหมื่นล้านมาก
อืม
นะครับอันนั้นสูงกว่าที่ควรจะเป็น
อืม
ใครกำกับครับ
อืม
ต้องไปว่าคนกำกับ
อืม พลังงานคณะกรรมการ
ทำไมต้องเอาเงินไปอุดหนุนไหมไม่ต้องเลยครับถ้าคุณทำ
เออ
benchmark ให้ดีเมื่อก่อนเนี่ยเรามีโรงกลั่นที่เป็นรัฐวิสาหกิจ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ไทยออยล์บางจาก
ใช่
ตอนนั้นกำไรของโรงกลั่น นิดเดียวครับแค่จ่ายโบนัสพนักงานได้พอแล้ว
อ
อืม
วันนี้กำไร
ืม
หกพัน ล้าน แปดพัน ล้าน เก้าพัน ล้านก็มี
อืม อืม
อืม
นี่คือเอาละไม่ต้องโทษใคร แต่ต้องโทษคนกำกับและคนที่อยู่ในอำนาจวันนี้
อืม
ว่าทำไมคุณไปทำวิธีที่ต้องไปชดเชยล่ะครับ
อืม
ถ้าคุณมองโครงสร้างไม่ออกอ่ะ
หรือว่าต้องไปโทษตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดแบบนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นก็เลยตามน้ำกันหรือเปล่าคะ?
ผมไม่อยากโทษใครเลย
อืม
อืม
คำถามที่สำคัญที่สุดของประเทศนี้วันนี้คุณจะทำยังไง
อา
เออ
วันนี้ควรจะต้องทำยังไงที่จะให้เดินไปข้างหน้าโดยไม่ใช่สร้างหนี้ไม่ใช่ไปชดเชยแล้วไอ้คนที่ไม่ควรรวยมันก็รวย
อืมอืม
อืมรวยเอา
มันไม่ใช่
รวยเอาด้วย
มันไม่ได้ไงครับ แล้วเราก็แข่งขันอะไรไม่ได้เลย ที่เศรษฐกิจเราไม่ดีส่วนหนึ่งมาจากต้นทุนพลังงานนะ
อืม
อ้าวนี่นี่ส่วนนี่ส่วนโรงกลั่นนะ
ใช่ๆ
ไปส่วนปั๊มแล้วกัน ค่าการค่าการตลาดที่เขาใช้คำว่าค่าการตลาดก็คือส่วนต่างระหว่างน้ำมันที่เข้าปั๊มแล้วขาย ปกติบาทห้าสิบถึงบาทแปดสิบ เท่แล้วครับปั๊มอยู่ได้แล้วครับพี่พี่พี่จะสร้างปั๊มใหม่เนี่ย
อืม
แบงค์ให้กู้แล้ว ที่ส่วนต่างขนาดนั้น
ขนาดนี้ปล่อยทันที
อ่านี่เห็นปั๊มเชลบอกอยู่ว่ารับผู้ประกอบการใครสนใจเป็นเจ้าของปั๊มอะไรแบบนี้
อันนั้นเขาอยากหนีฮะ คนละเรื่องนะฮะโดนบีบฮะอันนั้นโดนบีบฮะ โดนขาใหญ่บีบฮะ
อ่า
ซึ่งไม่ควรนะฮะ
อ่า
อ่าทีนี้เดี๋ยวโอ้โหมันลึกเลยนะไอ้ขาใหญ่มันบีบได้ยังไงเพราะอะไรเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะ
เอาอันนี้ก็
ทีนี้